รู้ไหมเมื่อกี้ผมทำอะไรไป คือแบบผมขายตัวใหญ่สามตัวที่ผมมีนะครับ แล้วผมก็เอาไปเปิดกุญแจนะ ซึ่งได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดวงเกลือจัดๆ แต่ <laughs> มันการแบบ เอ้ย ผมยังอึ้งเลย คือผมจะไม่เปิดตรงนี้แล้วนะครับ แล้วกุญแจที่มันเหลืออยู่เนี่ย นี่ครับ เหลืออยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดดอกผมก็จะไปขายนะ <laughs> จะไปขายแล้วแหละ แนวแล้ว เกลือโคตรเลย โอเคนะครับ ก่อนที่จะมาพูดก็คือ อีกสี่กว่าชั่วโมงนะ เกมจะอัปเดตแล้วตอนนี้ โอเคนะ ไป วันนี้เราไป normal ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปแล้วกันนะ ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่าตอนห้าทุ่มนะครับ ถ้าไม่ได้ถ่ายแสดงว่าหลับก่อนนะ อืม ช่วงนี้แบบนอนเร็วนะ ความจริงคนจะนอนดึกเลย นอนแบบ <laughs> ตอนตอนเปิดเทอมคือแบบนอนเร็วจนชินแล้วไง โอเคเรามาที่ Trading Plaza ทำไมถ้าเดินมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อะไรอ่ะ ราคาลดหรือราคาขึ้น เหมือนราคา อูราคาขึ้นเลยครับ ราคาขึ้นไปไกลเลยอ่ะ อืม ราคาขึ้นไปไกลเลย เดี๋ยวเรามาขายกุญแจแล้วครับ เป็นการทำทุนนะ อันละเท่าไหร่ดีกว่า อันละหกหมื่นนะครับ อันละหกหมื่นอันละหกหมื่นคือมันตีเป็นอันละหกหมื่นนะ ไม่ได้ผ่าไปหมดแล้วมันหกหมื่นนะไม่ใช่นะทุกคน แล้วก็ เออ ตัวไหนให้ขายอีกบ้าง อันนี้นะครับ อันละเท่าไหร่ ผมขายอันละ อันเท่าไหร่ดี ปกติราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมอยากรู้นะครับ เดี๋ยวก่อน เอ้า อยู่ไหนวะ นี่ อันละเท่าไหร่อะ ตีเป็น งั้นเดี๋ยวผมช่างมันก่อนแล้วกัน เร่งด่วนนะครับตอนนี้ หาเพชรก่อนอัปเดตนะครับ สี่อันทั้งหมด หนึ่งจุดสามสาม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ คือสี่อันคือมันนับไปเลยใช่ไหม ผมต้องอันละหนึ่งจุดสามสามก็ไม่ได้ นั้นต้องผมต้องคิด นั้นผมคิดประมาณสามแสน โอเค ได้แล้วนะ อ่า ได้แล้ว ซื้อจะซื้อเลยไหม ซื้อของผมก็ซื้อไปเลยนะครับ โอ้ สิบห้าบาทเอง คือตอนนี้นะครับ ผมนะ ถ้าผมนะครับจะหาวิธีแจกตัวใหญ่นะ หา challenge นะครับ แจกตัวใหญ่กันนะ แต่ยังไม่มานะครับ แต่อ่ะ ใกล้กิจกรรมมาแล้วนะครับ กิจกรรมนะ มันอยู่ที่เวลาผมเลยนะครับ ถ้าผมว่างนะ ผมจะทำกิจกรรมนะ ถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่ทำนะครับ อ่า อย่าด่าผมนะ ถ้ามันแบบไม่มีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนั้นก็คือ กิจกรรมในวันเกิดผมครับ ใช่ กิจกรรมในวันเกิดนะครับ กิจกรรมวันเกิดก็คือผมนะครับ จะจะแจกสัตว์เลี้ยงใน Pet Simulator นะ อ่า แจกสัตว์เลี้ยงใน Pet Simulator นะครับ นะแต่ว่าผมไม่แจกตัวใหญ่นะ แต่ว่าผมเราไม่แจกคนก็งงมันแตกต่างกันยังไง คือผมจะแจกสมุดนะครับ พวกนี้นะ นะ ทุกคนบอกว่ามันไม่จำเป็นนะ แต่ผมผมก็จะแจกนะ เป็นการแจกเล่นไปก่อนนะ คือใครจะมาเอาก็อย่าลืมกดแอดผมนะ ถ้าไม่จำเป็นก็เรื่องทุกคนนะครับ ไม่ต้องมาเอาก็ได้นะ นี่ผมจะแจกตัวนี้ไอหยอกไม่ใช่หรอกหยอกหยอกเลยหรอกใครจะแจกแล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมร้านผมไม่มีคนซื้อวะเนี่ยเฮ้ยมันก็ถูกมากแล้วนะเพื่อน เหมือนเซิร์ฟนี้ไม่มีใครซื้อของเลยเมื่อจะมีคนซื้อก็ไม่รู้นะ อ่า กิจกรรมของผมนะครับ คือผมเนี่ย ผมนะ จะมาบอกวันเกิดของผมนะครับ วันเกิดผมนะครับ เดือนนี้เลย ยี่สิบสอง มีนานะครับ อีกไม่กี่วัน อีกหกวันนะครับ ยี่สิบสอง มีนา โอเคนะ แล้วจงแล้วผมจะแจกนะครับ ในวัน ยี่สิบสอง กับ เฮ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะ แจกสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อย่าลืมส่งแอดผมมาด้วยนะ อ่า แอดผมมาด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีเพื่อนผมจะตัวใหญ่นะ คือเอาใหม่ไปคืออย่าลืมส่งแอดผมมาด้วย ผมจะแจกพวกสมุด enchant นะครับ พวกนี้ เอ้า ผมมันก็มีขึ้นอยู่นี่หว่า ผมคิดยังไงของผมเนี่ย อ่า แป๊บนึงนะ ใส่เซตแรกก่อน เดี๋ยวผมจะแจกเซตนี้ก่อน เอาเซตที่สี่ก่อนแล้วกันนะครับ เซตที่ห้า เออ ใช่ เซตที่ห้านะครับ เอาอะไรวะนะ ผมว่าน่าจะมีแบบ น่าจะได้กัน น่าจะไม่ส่วนใหญ่ น่าจะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวก่อน คือ เดี๋ยวทำไมไม่มีใครซื้อเลยวะ ผมแบบแปลกนะ แปลกมากก็จริง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งครับ ราคา ราคาไม่ขึ้นหรือราคาอะไร ราคาขึ้นดิ ไม่ใช่ราคาไม่ขึ้น เร็วดิเพื่อน คือตอนนี้นะ ผมไม่ วันนี้ไม่มีใครซื้อของเลย เดี๋ยวผมแบบ ผมว่ามันแปลกๆนะวันนี้ ซื้อแบบ เป็นไรยังไม่รู้วันนี้ นั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่านะ วันนี้สูงสุดนะที่ผมเล่นก็คือแสนหนึ่งนะ แสนหนึ่งนะครับผมย้ำว่าแสนหนึ่งนะ คือปกตินะครับคนจะเล่นเป็นล้านนะครับ เกมเก่านะตอนอัปเดตจะเล่นเป็นล้านเลยนะ แต่ช่วงนี้คือแบบ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ อีวงอีเวนต์คริสต์มงคริสต์มาสนะอ่ะผมไม่ได้ลงคลิปรับคริสต์มาสนะ Pet Simulator มันมีคริสต์มาสด้วยนะ คือผมไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือแบบผมจะขายเซิร์ฟนี้ดีไหมนะเพราะมันมีคนขายกุญแจเหมือนผมด้วยนะนั่นไง เนี่ยเอ้ยอันนี้มันเป็นปอกไม่ใช่ อันนี้มันเป็นหัวกุญแจครับ หกหมื่นสาม พอได้อยู่นะแต่เราขายหกหมื่นอะไรไง คนอาจจะมา ได้อยู่นะ ผมว่าผมขายร้านผมมาดีละ ถูกต้องตามหลักฟิสิกส์นะครับ ที่ผมเรียนมาคือประมาณนี้หยอกหยอกไม่ได้ทำอะไรเลย คือตอนนี้ผมคงขายตรงกลางได้ใช่ไหม แต่ผมว่าถ้าผมขายตรงกลางน่าจะไม่มีใครซื้อ งั้นตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้แหละ กดดิ โอเค กินก็บัก เอ้า มาวางสินค้าใหม่มันไม่เซฟไปอะ อันละหกหมื่นแล้วกันนะครับ เอ้าผิดอีกชึบไปชึบ เกือบเกือบเกือบ เกือบตั้งราคาผิด เกือบตั้งราคาผิดแล้วเจอ สมุดอะไรไม่จำเป็นบ้าง ที่ผมไม่ค่อยใช้นะครับ exotic ไหมไม่ค่อยใช้ เอาสักเท่าไหร่ปกติ exotic เท่าไหร่ สมุด exotic นะครับ exotic ประมาณหนึ่งหมื่นนะนั้นขายประมาณหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ เอ้าไม่ค้างเลย exotic อยู่ไหน นี่โอเค เอาผมไม่เอาขายแล้ว exotic นะครับเดี๋ยวค่อยขายแล้ว เอาเป็นสมุดอะไรดี อันนี้กว่านะครับ fortune หกหมื่น เฮ้ยแต่ผมขาย ห้าหมื่น ห้า fortune นะครับ fortune เจ้า fortune อ่ะ หมายเข้ามาถึงทั้งหมดใช่ไหม โทษ เข้ามาถึงทั้งหมดนะครับ ผมขายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันถึงปะน่าจะถึง โอเค ลดด้วยซ้ำมา อาจจะซื้อบ้างครับ คือเดี๋ยวตัวนี้เอ้ย ตัวนี้เอ้ยไม่ซื้อดีกว่าผมรู้เลยคือแบบพออัปเดตใหม่นะมันจะมีตัว damage สูงๆเข้ามานะไม่ซื้อดีกว่า ใครก็ได้ซื้อหน่อย เฮ้ยเราต้องหาอะไรบางอย่างเรียกลูกค้านะครับ ทีนี้นี่นี่ตัวที่ผมไม่ค่อยใช้ หนึ่งบาท อ่าเพื่อนจะซื้อแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบสแคมอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมให้จริง ผมไม่ได้ไปสแคมนะแค่เรียกลูกค้านะ ผมไม่ได้ไปสแคมนะทุกคนอย่าอย่าคิดอะไรมาก อ่ะเห็นไหมเพื่อนซื้อ เอ้ยหยอกหยอกผมไม่มีทางทำหรอก เมื่อกี้มันเกม delay ด้วยนะ ทำไมเกมชอบ delay ก็ไม่รู้นะผมไม่เข้าใจอย่าง เพื่อนมาเร็ว เป็นการเรียกลูกค้าเฉยๆนะไม่ได้ขายตลอด เดี๋ยวผมจะขายเป็นแปลกๆครับเดี๋ยวก่อน ก่อนที่ผมนะครับก่อนที่เกมมันจะอัปเดตถูกไหม นั้นผมขายตัวที่ผมไม่ใช้แล้วนะกันนะ นี่ตัวพวกนี้เลย เพื่อทำอะไรอะแล้วก็ดีเลย นี่นะ เอาตัวละเท่าไหร่ดีอะ เอาตัวละห้า คือกำไรก็ได้เยอะได้ไหม โอ้โห น่าจะเป็นพันนะครับเป็นพันแต่ว่าไม่ถึงหมื่นหรอก ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ นานไงเพื่อนซื้อไปแล้วนะ เออเป็นการทำ นะครับ ที่แปลกที่ผมเคยทำมา ไม่ทำแล้ว <laughs> ขาดทุนรัวๆนั้นเดี๋ยวเรามาประมูลดีกว่าครับ สมุดเนี้ยเวลาผมประมูลทีไรอ่ะผมจะประมูลที่หนึ่งทุกรอบเลยนะแล้วคนมันจะกดเยอะไม่ใช่ทุกคนดู ปกติราคามันอยู่ที่ไหน ราคาสามพันนะประมูลนะแต่ว่าไม่เชื่อวันนั้นผมประมูลผมได้สองหมื่นอืม มามาเพื่อนไม่รู้จะแข่งกันทำไมขนาดนั้น เชื่อดิ เริ่มต้นที่หนึ่งนะครับเริ่มกันเยอะ เฮ้ยทำอะไรกัน อย่าลืมขึ้นมาด้วย เดี๋ยวแล้วผมจะขึ้น หาทางขึ้นไปบนแป้นประมูลได้ปะ ไม่ได้ หาทางขึ้นไปแป๊บนะ โอเคอ่ะเห็นไหม เอาไม่ใช่คนซื้อของโอเคคนซื้อเจ้าฟอร์จูนนะครับแต่ไม่มีใคร เดี๋ยวก่อนเซิร์ฟนี้มีคนน้อยไปละ หนึ่งนะเพื่อน หรือว่าเขาจะมือมือตอนหลังชัวร์เลยผมว่า แบบชอบแบบใช้ชอบใช้เอ๊ะอะไรวะนะชอบใช้เทคนิคนี้นะครับแบบในการเล่น เฮ้ย ผมจะขึ้นไปบนแป้นประมูลไม่ได้นะ โอเคโอเค มาดูกันมาดูกัน ว่าผมจะได้ไหม อย่าบอกนะไม่มีใครประมูล เดี๋ยวกัน <laughs> ว่าแล้วโอ้โอ้ เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริง เอาจริง เพื่อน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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอเช็ครูปไว้หน่อยนะ จะได้เอาไปนับ เป็นปกคลิป ขอไปเซ็ตรูปไว้หน่อยจะได้เป็นปกคลิป แต่ก่อน คือแบบ เพื่อน โอเค นึกว่าจะหนึ่งหมื่น เล่นดีๆได้ไหมเนี่ย ฟอร์จูนเพื่อนซื้อไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ แต่ คือแบบ แต่มันไม่ได้ไป ฟอร์จูนผมไม่ได้ใช้นะ ไม่ใช่ดิ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แต่แบบดู อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ทำไมตลาดวันนี้ดูแบบเงียบเหงาแปลกๆนะ ไม่ค่อยมีใครซื้ออะไรเลยนะครับ อืม โอ้ ตลาดคำความเงียบเหงาก็ยังเหมือนเดิม ตลาดเงียบเหงามาก โอ้โห แล้วพวกทองคำก็โคตรแพงเลย ไม่ใช่ดิ พวก พวกไดมอนด์ น้ำยานี่ควรซื้อติดไว้ไหม เออ เก็บไปก่อน เผื่อได้ใช้ โอเคครับ น้ำยาใช่ไหม น้ำยานี้มีผลอะไรบ้าง โอเค เพิ่ม บวกคอยนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก diamond ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก damage เอ้ย ปกติมัน เฮ้ย ถูกแล้วแหละ บวก damage หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บวก egg lucky buy นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ item drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โอ้ speed ด้วย มีความ speed เพิ่มความ speed เพิ่มความ speed ไว้ คือเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ซื้อราคามันก็อยู่ที่ถูก ราคามันก็ถูกมากๆนะ แข่งกันเนาะ เออ ไหนๆก็ลอง ไหนๆก็มาละ ลองสักหน่อยครับ เฮ้ย ผมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้แจกนะครับ เอาไว้แจกดีกว่านะ โอเค เดี๋ยว ไม่มีคนซื้อหรอก โอ้ โอ้ หกล้านแล้ว เพื่อน <laughs> ว่าดีที่ดีที่มาก่อนนะครับ เพื่อนรีบซื้อให้หมดเลย จะได้ปิดร้านละ สิบเจ็ดดอกเนี่ย เออ สิบดอก อีกเจ็ดดอก ไม่ซื้อสงสัยเงินหมด ใครก็ได้มาซื้อเจ็ดดอกหน่อยเพื่อน อืม จะได้รีบกลับ ถ้าจะไม่ซื้อกันแล้วนะครับ ผมปิดร้านละ เฮ้ย คนนี้มายืนหน้าร้านซื้อไหมเนี่ย เฮ้ย อย่ามายืนหน้าร้านอย่างนี้สิเพื่อน ถ้านายไม่ซื้อ ว่าละ อ้าว ซื้อพอดีเลย ไปละ ปิดร้านแล้วครับ เย้ โอเค ออกเกม นั่งรอแบบ หลับรอเลย สามชั่วโมงต่อมา เอ้า เผื่อหลับ เอ้า ทำไมไม่ออกเกมอีกอะ อะไรเนี่ย โอเคนะครับ คลิปประมาณนี้คือตอนนี้ อะ ไม่รู้ทำไม <laughs> วันนี้ง่วงอีกแล้ว เออ คือวันนี้นะผมเล่นเกมนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยวหาเวลาว่างนะครับ ไป ไป ไปหากิจกรรมมาแข่งกับทุกคนก่อนนะ โอเค ถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้บายครับ